เวลาเลี้ยงเลี้ยงได้เวลาหมาขี้ไม่ตามล้างตามเช็ดกันบ้างวะ
เห่าอะไรแต่เช้าไม่ทราบ
ก็เชิญดูนี่สิครับคุณป้า
ทำไม ให้ดูขี้หมาทำไมไม่ทราบ
ก็หมาบ้านคุณป้าเนี่ยมาขี้หน้าบ้านผม
แกรู้ได้ไงว่าเป็นหมาบ้านฉันอย่ามามั่ว
ก็ทั้งซอยเนี่ยมีบ้านหลังไหนบ้างที่เลี้ยงหมาฮะคุณป้า
นี่ แกอย่ามาพูดพล่อยๆนะของแบบนี้มันต้องมีหลักฐานฉันไม่เคยปล่อยหมาฉันออกมานอกบ้าน
มันก็คงมุดรั้วข้างบ้านออกมาเปล่าแม่
หุบปากไปเลยน้องฟางไม่รู้ไม่เห็นไม่ต้องซีสัว
ถ้าไม่มีใครรับว่าเป็นเจ้าของหมาเนี่ย เวลาหมาโดนยาเบื่ออย่ามากล่าวหากันนะครับ
เอออย่าวางยาเบื่อหมาฉันนะคะเดี๋ยวฉันจะคอยเก็บขี้หมาเองค่ะ
อืม นี่ แกจะไปเก็บทำไมไม่ใช่หน้าบ้านเรา สารแหน่ดีนะไปเข้าบ้าน
นะคะอย่าทำหมาฉันเลยนะคะ
ฉันบอกให้เข้าบ้านได้แล้วไปแล้วก็ไปเรียกพี่แกไปทำงานด้วยไป ไม่รู้มีเวรมีกรรมอะไรมีเพื่อนบ้านก็เฮงซวย มีลูกก็ดื้อพูดไม่รู้จักฟัง
ใครกันแน่วะที่มีเวรมีกรรม ผมว่าผมกับลูกป้ามากกว่าที่มีกรรมด้านมาเจอคนอย่างป้า